เฮ้ยดีไซน์พี่ใหม่หลับแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าโอเคหลับสนิทมากเลยนะ ซิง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  ซิง โอเค ดีไซน์ทีวี
ดีไซน์เกลลี่
ขา
เล่นของเล่นกันอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ดีไซน์เกลลี่เดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อของกับแม่เกดนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อยู่บ้านนะพี่ใหม่อยู่ข้างนอกนะคะอยู่บ้านกับพี่ใหม่นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคอย่าดื้อนะคะเดี๋ยวแม่มานะคะไปแล้ว
ดีไซน์พี่เริ่มเบื่อแล้วว่ะพี่ไม่อยากเล่นอันนี้แล้วอะไปหาอะไรเล่นข้างนอกกันไหมโอเค
พี่เล่นจักรยานกันไหม
โอเค เฮ้ยดีไซน์นู้นอะไรอะอ๋อ อันนั้นสกูตเตอร์อะอยากเล่นอะโอ้สกูตเตอร์อะไรอะน่าเล่นจริงเลย
สกูตเตอร์ไฟฟ้าของพ่อหนูเอง
หรอ อืมพี่อยากเล่นพี่เล่นได้ไหม
ต้องถามแม่ก่อนเราขึ้นไปบนบ้านให้พี่ใหม่โทรบอกแม่ให้ดีไหม
โอเคได้ พี่ใหม่ค่ะพี่ใหม่
อะไร
โทรหาแม่กุ้งให้หน่อยค่ะ
โทรหาทำไม
เพราะว่าหนูจะเล่นสกูตเตอร์
เพราะว่าหนูอยากเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าของพ่อป๋อง
ใช่
ก็แม่กุ้งเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่ามันเล่นไม่ได้
นะนะหนูขอเล่นนะโทรบอกแม่กุ้งให้หน่อยนะคะนะคะหนูอยากเล่นมากเลยหนูไม่เคยเล่นเลยอืมนะนะนะโทรบอกแม่กุ้งให้หน่อย
เออ เอออย่างนั้นเดี๋ยวพี่โทรบอกแม่กุ้งให้ ฮัลโหลแม่กุ้ง
ค่ะว่าไงน้องใหม่
แม่กุ้งน้องเขาจะเล่นสกูตเตอร์ของพ่อป๋องอะค่ะ
อ๋อสกูตเตอร์
ใช่ค่ะ
มัน มันต้องปรับเบาะแล้วก็ปรับเกียร์พี่ใหม่ยังเล่นไม่ได้หรอกต้องให้พ่อป๋องปรับแม่กุ้งก็ปรับไม่เป็นบอกน้องว่ารอพ่อป๋องกลับมาก่อนนะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
จ้า
แม่กุ้งบอกว่ามันยังเล่นไม่ได้ ถ้าจะเล่นต้องรอพ่อป๋องกลับมา
อืมเอาไงดีอ่ะดีไซน์
รอก็ได้ไปพี่เกลเราไปหาอย่างอื่นเล่นดีกว่า
โอเค เฮ้ยดีไซน์พี่เบื่อแล้วว่ะ
นั่นน่ะสิหนูก็เริ่มเบื่อเหมือนกันเอาไงดีไปเล่นอะไรดี
พี่อะอยากเล่นสกูตเตอร์มากเลยแต่แม่กุ้งกับพี่ใหม่ห้ามเราเล่นน่ะแต่เอ๊ะดีไซน์ก็เคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นพ่อปรับเบาะกับปรับเกียร์ให้หนูแล้ว
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอดีไซน์
พ่อปรับให้หนูเป็นเกียร์หนึ่งมันก็ไม่ค่อยเร็วนะแต่ถ้าปรับเป็นเกียร์สามหนูไม่รู้ว่ามันเร็วไหม
มันคงไม่แรงขนาดนั้นหรอกมั้งดีไซน์พี่อยากลองเล่นแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะก็พี่ใหม่ไม่ให้เล่นน่ะแม่ก็ยังไม่กลับมาเลย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเรามาวางแผนกันไหม
หนูรู้แล้วหนูคิดแผนออกแล้วพี่ เดี๋ยวหนูให้พี่ใหม่ไปนั่งเก้าอี้นวดตรงนู้นแล้วก็ให้พี่ใหม่นวดสบายสบายฟินฟินหลับไปเลยดีกว่า พี่ใหม่ทำอะไรอยู่คะ พี่ใหม่ทำอะไรอะ
พี่เล่นเฟซอยู่ทำไม
พี่ใหม่พี่ใหม่ไปนั่งเก้าอี้นวดตรงนู้นไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้หนูเห็นแม่หนูอะนวดทุกวันนวดทุกทีนวดทีไรหลับทุกวันเลยใช่
โอ้โห ดูเก้าอี้ก็ใหญ่ไม่เอาอ่ะพี่กลัว
นะนะพี่ใหม่ไปกันเถอะ
ใช่มันฟินมากเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ใหม่หนูก็เคยนวดมาสบายแล้วก็ฟินมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
หุยจะดูดีเครื่องตั้งใหญ่อ่ะ
มาเร็วพี่ใหม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้โอ้
ไปเลย
โอ้โห ดีไซน์เฮ้ยเดี๋ยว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 
นั่งเลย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 เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยเสียบปลั๊กแล้ว
เหรอโอ้โห พร้อมจังเลย พร้อมมาก
อ่ะอ่ะพี่ใหม่ดูซีรีส์ไปเลยถ้าอยากร้องเพลงนะนี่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 อ่ะอ่ะไม่ร้องเพลง
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เลย
เฮ้ยเอาไม้มาทำไมอยู่พี่เก็บ
อ่ะนวดแบบ ก็ไม่ร้องเพลงไงอ่ะนวดแบบบำบัด
โอ้ยสบาย
เดี๋ยวหนูปรับเวลาให้เอาครึ่งชั่วโมงไปเลยนะพี่ใหม่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่จริงโอ้ยพี่นอนได้งีบหนึ่งเลย
อ่ะพี่ใหม่ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจำเป็นต้องนอนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ใหม่นอนลงไปเลยพี่ใหม่จะได้หลับมาเปิดดูซีรีส์อ่ะ
โอเค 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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เออแบบนี้เลยพี่ใหม่
อ๋อ โอเค โอเค ก็ไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเลยเดี๋ยวพี่ดูซีรีส์ก่อน
โอเคค่ะดีไซน์ปะ เฮ้ยดีไซน์พี่ใหม่หลับแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าโอเคหลับสนิทมากเลยนะ ว้าดีไซน์เขียนไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหนูเล่นให้ดูก่อนนะ
โอเค ว้าวดีไซน์เก่งจังเลยเดี๋ยวพี่ขอลองเล่นได้ไหม
ได้ อ่ะ
ไปเลยไปเลย
เย้
เปิดเบ้ สนุกมากเลยอ่ะดีไซน์ไม่เห็นจะน่ากลัวแบบที่แม่กุ้งบอกเลยเนาะ
นั่นสิแต่ว่าเราก็ต้องระวังระวังเหมือนกันนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ขอลองเล่นอีกรอบนึงนะ
ไปเลย
โอเค อันนี้เกียร์อะไรนะถ้าเป็นเกียร์อื่นมันจะสนุกกว่านี้ไหมนะ อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะลองกดดีกว่า เฮ้ยนี่ปุ่มเกียร์สองนี่นะ มีถึงเกียร์อะไรนะเอาให้สุดเลยดีกว่า มีถึงเกียร์สามโอเคงั้นเล่นเกียร์สาม โอ้โคตรแรงเลย ว้าว ว้าวเกียร์สามสนุกจังเลย เล่นอีกเดียวดีกว่า ว้าวไปเลยว้าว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 ซิ่งซิ่งไปเลยนะดีไซน์เหมือนพี่เมื่อกี้สนุกมากเลย โอเค ไปกันเลย ระวังนะ แรงจริงๆเลย ซิ่ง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 อีก ซิ่งอีก โอ้เจ็บ ดีไซน์เป็นอะไรไหม
หนูเจ็บตรงนี้เจ็บหัวเข่าทั้งสองข้างเลย
ลูกไหวไหมดีไซน์
ไม่ไหวเลยตอนนี้หนูขยับตัวไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่ไป ตามพี่ใหม่มาให้นะ
โอเค
พี่ใหม่ พี่ใหม่ พี่ใหม่
เอาอะไรอะไร
ดีไซน์สกูตเตอร์ล้ม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเอาพี่ไปก่อนปิด ไหนไหนตรงไหนโอ้
น้องเล่นสกูตเตอร์
โอ้ยโอ้ยลงมาดิไหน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 
ไป
ไหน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 ดีไซน์เป็นอะไรไหม
เจ็บค่ะพี่ใหม่
เจ็บตรงไหน อุ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ โอ้งั้นงั้นดีไซน์ลุกก่อนลุกก่อนลุกไหวไหม
ไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอาขาลงนะ พับขาค่อยๆพับขาเออ โอ้ย ไปเกอรี่พยุงดีไซน์เข้าบ้านเร็ว
โอเคค่ะ
ไหวไหมเนี่ยอุ๊บไปไปค่อยๆเดินอ่ะค่อยๆนะดีไซน์เดี๋ยวนั่งรอในบ้านเราแม่กุ้งมารับไปหาหมอนะ
ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อันนั่งตรงนี้ก่อน
นั่ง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 ตรงนี้นั่งตรงนี้ โอ๊ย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 มานั่งข้างบนข้างบน อุ๊บ เห็นไหมเนี่ยดีไซน์เกลลี่นี่คือผลจากการที่ไม่ฟังผู้ใหญ่ พี่ห้ามแล้วห้ามอีกอ่ะ
ขอโทษค่ะพี่ใหม่หนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูแค่อยากเล่นสกูตเตอร์ค่ะ
อยากเล่นก็ต้องรอสิเนี่ยเดี๋ยวพ่อป๋องก็กลับมาแล้วเนี่ยเห็นไหมดีไซน์เจ็บตัวเลย
ไม่ใช่ความผิดของพี่เกลคนเดียวหรอกค่ะพี่ใหม่หนูก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละทีหลังอะผู้ใหญ่บอกอะไรก็ฟังด้วย
ขอโทษค่ะพี่ใหม่ที่หลังหนูกับดีไซน์จะไม่ทำแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยดีไซน์เจ็บเยอะไหม เดี๋ยวพี่โทรบอกแม่กุ้งให้มารับไปโรงพยาบาลนะโอเคไหม อืมอืมไม่เป็นไรมากก็ดีละงั้นเดี๋ยวก็รอนี่นะเดี๋ยวพี่โทรหาแม่กุ้งก่อน
โอเคค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเพียงละครสั้นสอนใจนะคะไม่ใช่เรื่องจริงค่ะส่วนที่คิดว่าเป็นแผลก็ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะมันเป็นแค่ละครเฉยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย